สวัสดีค่ะ วันนี้ comeback อีกแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ห่างหายจากวงการเรื่องของการรีวิวอาหารเซเว่นมานาน วันนี้ค่ะทรายมีเมนูหนึ่งที่ทรายเพิ่งลองกินนะคะ มันก็จะเป็น choco banana ก็คือเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้ นะคะ ซึ่งตัวนี้ทรายเห็นเมื่อวาน ก็เห็นซื้อตุนเลยค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ ดู layer สิคะ มีแอบต่างนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็น choco banana cupcake นะคะ ซึ่งจะให้พลังงานอยู่ที่ 200 น้ำตาล 12 แล้วก็ไขมัน 13 รู้สึกผิดเลยถ้าจะกินน้ำหวานเพิ่มนะคะ อันนี้ทรายแกะแล้วชิมแล้ว พอแกะชิมแค่นั้นละจ้าถึงเป็นเหตุผลว่า ไม่ได้ต้องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ตัวเนื้อครีมข้างบนเนี่ยค่ะละมุนมากละมุนจริง ข้างล่างค่ะ ก็จะมีคาราเมลซอสนะคะ แล้วก็มีแป้งแล้วก็มีบานาน่านิดหนึ่งนี่ให้ดู โอ้ยบอกเลย หอมหวาน สุดๆเลยค่ะใครจำราคาไม่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวไทยจะแปะไว้ให้ ก็ อย่าลืมไปชิมกันนะคะ ทรายประทับใจจริงๆ ถูกและดีมีอยู่จริง <laughs> วันนี้ทรายก็ขอแชร์สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ